สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับวันนี้พามาอยู่ อ่ามาดูฟาร์มงัวนะครับ แล้วก็มาเบิ่งการหาอยู่หากินเนาะ ขุดกิโนนนะครับขุดกิโนน หาอาหารของคนอีสานนะครับ แบบง่ายๆนะครับเนาะเป็นกิโนนโมนกินมนครั้งนะครับ ซึ่งตอนกลางคืนมันจะออกหากิน แต่ว่าตอนกลางเว้นมันก็จะลง หมดลงดินนะครับเนาะ ลงลงใต้ต้นไม้ไปอยู่น้ำเงาไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ
ไปซื่อๆนี่ พ่ออันไหนกับ
ตัวนี้ของของยังออกของแม่งยังออก
ของมันกินโน่น
ของแม่งกินโนนนะครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
อยากได้ก็ไขบางทีบางจ้ะ
เบิ่งเด้อ
สิไขผมเบิ่ง
ของแม่งกินโนนอ่า
เออเอา
โอ้ยแบบงามครับ อืบดูนะครับดูนะโอ้แดงจริงๆเลย ขุดได้ไปไต่เนี่ย
ขุด
ขุดเอาเนาะ
เออ
โอ้ดูนะครับพี่น้องเต็มเลย นี่สุดใหญ่ไหมล่ะบ่เนี่ย
ใหญ่สุดแล้วมันกินโน่นคัง
สุดใหญ่นะ แม่งกินโนนคังเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มันกินโน่น
สีแดงเลยสีแดงสีน้ำตาลเต็มคอ
แดงแดงโน่นคัง
ปกติมันกินใบบักกะทินบ่ ใบบักขามเนาะ
บ่บ่กินดอก มันกินใบ
อืมใบบักขาม
ใบจิกใบดูใบอัน
ครับ
กก
ดูนะครับหาอยู่หากินแบบคนอีสานเนาะแบบพี่น้องเนาะ
หมกมวยหมกเมียห้วย หากินธรรมชาติเท่านี้นะเว้ย
สบายเลย ตัวนี้ขี้กระบองวะนี่
กระบองตัวนี้
นั่นขี้กระบองได้ ครับ ที่ต้นศาสตร์เนาะ
ต้นพวง
ต้นศาสตร์ตรงสูงนะครับ
ต้นชาติบ่แมน
อืม ต้นนี้นี่ไม่ขี้กระบองดิ
<coughs>
ต้นกรุงนะครับ อ่าเอาเขียนมาไต่
ให้คนในเมืองเบิ่งเนี่ย
ดังไฟได้นะครับพี่น้อง
เขาก็บ่สนดอกละว่าเขาบ่
เออ
สนกับม่วนนี่ดอก
ดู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 ธรรมชาติดี
<laughs>
ครับ
เป็นควายขึ้นนำเหง้าไม้จั่งซี้นะ
อ๋อนะครับพี่น้องถ้า
นี่ ถ้าควายใหญ่ก็หลายโต
มันจะเป็นขวยขี้ดินขึ้นนี่แบบนี้เนาะ
จ้ะ มันสิเป็นควายขึ้นมานำเหง้าไม้น้อยน้อยจั่งซี้
เออมันจะขุดขึ้นมานะครับคล้ายๆกับว่ามันมุดลงไปเนาะ
จ้ะ มันจะลงไปเหมือนกัน
เออนะครับ ลองขุดไป
นี่จักสิมีบ่มี <laughs> แต่เหง้าก็บ่มีเลย
อืม มาใช้ประสบการณ์มาเนี่ยเนาะ โอ้แสดงว่าจะอยู่เงาใหม่เลย
จ้ะ อยู่นำเหง้าไม้นี่ล่ะ
เป็นเงาต้นไม้หน่อยๆเนาะ อันนี้ดอกบานนะครับสุกแล้วครับพี่น้อง นี่สุกแล้วผลสุกนะครับสีแดงเลย ตัวนี้ก็สุกแล้วนะครับ แดงจึ้งคือนะครับสุกแล้ว สามารถตัดเอาไปขายได้นะครับตอนนี้ ต้นปาล์มนะครับ
ส่วนมากมันสิสับนะจั่งซี้
อ๋อได้แล้วนะครับพี่น้องอ๋อต้องระวังเนาะเวลาขุดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันจะสับมัน โอ้ หาอยู่หากินนะครับแบบ
หากินแบบพอเพียงบ้านเรานี่
แบบบ้านเฮา
เห็นไหม บ่หนามันบ่หลายโตปานใด
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง กิโนนเนาะ ขุดกิโนน กิโนนเขาเอิ้นกิโนนหยังครับเนี่ย
กินโนนคังค่ะ
กิโนนทางเนาะสีแดงเลยนะครับพี่น้อง สีแดงเอ่ยสุดใหญ่แล้วบ่นี่
จุดใหญ่ของมันแหละ
สีน้ำตาลก็มีเนาะ
จ้ะ
โอ้มันอยากกินแห้ง ดูนะครับแบบงาม ถ้าเป็นจังไดล่ะกินขัวมันบ่
คั่วก็เอาไปก้อย
ไปก้อยเอาไปป่นในเบิดเนาะ
ตำใส่บักม่วง ค่ะ ตำใส่บักม่วงใส่หยัง
โอ้ส่วนมากก็ตำใส่หมวงเนาะ นะครับแบบงามเลย
<chuckles>
ปกติยามมันขึ้นเข้ามาไต่เนาะ
มันไต่ก็ไต่ค่ะ
แสดงว่ายามกลางเว้นเนี่ยมันจะลงนอนในดิน
แม่น
ลงนอนในดินแต่ยามมันขึ้นจะขึ้นขึ้นต้นต้นไม้
เทิงต้นไม้
ไปกินใบอ่อนเนาะ
จ้ะ กลางวันก็ลงนำอันนี้แหละ
ครับ
หมุนอยู่ในดิน
วันนี้ยังมาทันได้เห็นปะ
บ่
อ้าวขุดขุดขุด
มันบ่ <chuckles> มันบ่ซ้อนกัน
อืม ดูนะครับนะใครจะเห็นหรือเปล่า
อืม
โอ้แบบนั้นนะครับพี่น้องเอามัน มันจะมุนเยอะเลยเนาะ
จ้ะ
ผมมีประสบการณ์เนาะจังหัวเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ดูนะครับ อ่าเห็นว่า
ลาง
เดี๋ยวนะครับ
ถ้าถ้าลางหม้องมันมีหั้น รูละหกเจ็ดสิบพู้นเดะ
ผู้ละหกเจ็ดสิบตัว
จ้ะ ขวยหนึ่งจั่งซี้ คือเราขุดจั่งซี้
ผมมันก็จะลงไปน้ำอยู่น้ำกันเลย
จะได้ อยู่นำกัน
เออจังสีก็มีเลย
หลุมละร้อยก็มีอยู่ในไร่อยู่ในอั่น
ป้านั่นบ่
ในภูหั้น นั่นเด้
เขาโอ้ขุดไปแนวนี่ก็ไปอยู่น้ำกันเลย
นี่ตัวหนึ่งนี่ อยู่นำกันเห็นบ่นี่
ดูดูนะครับอยู่น้ำกันดีๆ
ค่ะ
อ๋อแบบนั้นนะครับพี่น้องเห็นบ่
<chuckles> นี่เด้นี่
เออเออโอ้ไหน
มันก็ซ้อนกันอยู่
โอ้มันสมันไปนอนเนาะ
ลางตัวมันก็ลางตัวก็สีแดงแดง
อืมทั้งแดงทั้งสีมนเนี่ยอยู่น้ำกันเนาะ
ทั้งแดงทั้งสีม่นอยู่นำกัน
อยู่น้ำกันนะครับ
ตัวนั้นสิหลายโตเติบอยู่
เออแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ แบบนี้มันจะเป็นขวยขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
เงาต้นไม้นะครับ
เอาต้นไม้จั่งซี้
ถ้าแบบนี้ก็คือมันมี
มีมี ตัวนี้มีแน่นอน
อ่า มีกิโนนไปอยู่แน่นอนเนาะ
แน่นอนตัวนี้
เออแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นดินขวยขึ้นมา เหมือนกับมีมดมีหยังเข้าไป
ไว้
ส่วนไม่เข็นเนาะ
กี่ทาง จ้ะ <laughs>
แสดงว่าเป็นห้อยของกิโนนเนาะ
แม่นกิโนนเลย
กินกิโนนมันกด
มันก็เป็นหนาของมันอยู่
เออ
คือหนานี่หนากิโนน
มันจะอยู่ช่วงเดือนเมษายนเนาะ
จ้ะ ฝนตกมาเทื่อหนึ่ง สองเทื่อนี่ล่ะ
อ่าลองขุดเบิ่งมีบ่ ลองขุดเบิ่งกันเนี่ย มีท่าพิสูจน์นะครับพี่น้อง ท่าพิสูจน์ให้เบิ่ง ลงน้ำกันนะครับว่ามีดีป่ะ ต้องพิสูจน์ มันจะอยู่เงาต้นไม้น้อยเนาะ
จ้ะ
ต้นไม้เกิดใหม่นะครับ ต้นใหญ่กับโบไปอยู่กัน เพราะว่ามันจะ พูดลงไปประมาณ สิบเซนเนาะ
ไปเบิ่งว่ามันไปทางไหนแน่
อืม
มันสิสับเลยส่วนมากมันบ่เห็นมันเนาะ
อืม
นั่นเด้
โอ้ยดีครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันครับ โอ้ย
เอาง่ายขึ้น
ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว แม่นอีดี นี่ครับพี่น้องน่า แม่งกิโนน <laughs> กิโนนคืออะไรอ่ะ กิโนนคังบ่
กินูนคัง
กิโนนกิโนนมวนเนาะ
กินูน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่แม่นกินูนใหญ่
กิโนนหน่อย แต่กระสุนใหญ่ไหมนะเนาะ
สุดใหญ่ของของพันธุ์นี่นะ
ครับ โอ้ ยอดสุดยอดหาอยู่หากินแบบอีสานเฮานะครับ บางขวายนี่มีหลายตัวเนาะ
อืมตัวนี้ก็สิได้โตอยู่
อืม มันลงไปอยู่น้ำกันฮะ
ต้อง ยามซับนะส่วนมากมันสิซับ
อยู่น้ำหากใหม่ ครับ ที่อยู่ตามมาเห็นนี่แล้ว
นี่เด้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้สีแดงซับบ่ซับซับอยู่
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมายิบขึ้นมา
น่ะ
ยอดสุดยอด
ซับ
โอ้ยสับเป็นต้องระวังเนาะเวลาขุดเนาะ
<laughs> ต้องระวัง
สุดยอดครับหาอยู่หากิน
ต้องเดินซับหมุนหมด
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องช่องโชคไพศาล Channel นะครับ ฝากพี่น้องกด subscribe นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ